อู้ อยากหยับพี่น้องเอ้ย สำหรับท่านที่ติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ฮะ เออ บอกให้มันมาดันเลย งั้นไม่ไหวหรอกว่ะ เองจมน่าจะเหลือ นะต้องแอบนู่น
ทำสตุ้งเยอะแค่ไหนพอ
<laughs> มาฟังกันแนวนะ
อันนั้นลงเลยอ่ะ มันไม่เป็นราง
เชะไว้อยู่เลยนะ
อี มือแต่เดิม สมเอาแต่เด้งนะ
เออ มันชื่อนี่เลย
รอบหน้า
เออ นะต้องถอยชิดนู่นเลย เอาครับ นี่ครับ เราดูแล้ว ไม่ไหวครับ ควันท่วมเลยพี่น้อง ไม่ไหวครับ ควันท่วม เดี๋ยวแมคโครตั้งลำใหม่ครับพี่น้อง <laughs> ช็อตเด็ดเลย เหมือนดาราช็อตเด็ดเลยอ่ะ เสี่ยตั้มแสดงให้เราดูนะครับผมพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ ติดกระโปกเลยนะพี่น้อง ดินมันชื้นอยู่ข้างล่าง ลิกแมวบางโพน ลิดมันเดินมาในช่วงนี้มันลิก อ้าว จัดไป ไม่ไหว ไม่ไหว ทีเลยมั้ง ยกเลย ยกเลย ได้ไหม เสี่ยตั้มไม่ไหวครับ ยกแล้วนะครับพี่น้อง <laughs> พอดีมาจากปะยางก็ได้ช็อตเด็ดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ยูทูบเบอร์นี่ไม่พลาดนะพี่น้อง 195 พลัง 195 นะครับ นะครับ <laughs> เดี๋ยวก่อนโกยลงกัน เจอพลัง 195 นะครับ เจอดินหล่มครับ จมครับ เรามาชมช็อตนี้กันนะครับ มุมเลนมุมกว้างเลยพี่น้อง เสี่ยตั้มแสดงให้ชมแล้วนะ นี่นะครับ ทีมงานสายลิดก็ รถดินก็จะประมาณนี้นะครับ มีจม มีถนนดี มีถนนเครอย่างนี้แหละ ธรรมดาครับ NPR 120 ยังบ้าพลังไม่ได้เลย <laughs> นะครับ จมติดกระโปงเลยพี่น้อง จมติดกระโปงแล้วนะพี่น้อง จะยันฝาท้ายนะ พี่น้องดูการขึ้นบ่อโหดๆ ของเจ้าร็อกสีฟ้าพี่น้อง นี่นะครับ เห็นในอย่างนี้อย่าลดราคาดินนะครับ มันไม่ใช่ง่ายๆ นะ
ครับ
ดีดขึ้นนะ นี่นะครับ เห็นรถดินแล้วนะ อย่ากดราคากันนะครับพี่น้อง นี่ดูการจม <laughs> ว่ากดราคากันจะตายห่า <laughs> มันไม่ใช่ธรรมดานะ จะเอาดินไปให้ท่านได้
ครับ น่าจะไม่ขึ้นหรอก
ไม่ขึ้นเลย ลึกเลย ท่านผู้ชมที่รับชมนะครับ ราคาดินอย่าลดกันเลย ดูสภาพเอาพี่น้อง กว่าจะถึง 100 200 โอ้ ว่าแพง เงินธรรมดาเด้ แมวบางคนเอ้ย หยับนะ นี่นะครับ มันต้องมีจมบ้างนะครับพี่น้อง เพราะว่ารถดินวิ่งเงินหลายไม่หลายนะครับ อย่าเพิ่งเรียกเสี่ยเด้อ นี่แต่เสี่ย
ไหนต้องตัวลอง
ลองนะครับ ลองดู
ขับรถวัดทุกอย่างยุบ
ชื้นแน่นอนแหละ เมื่อกี้เนี่ย ยุบแท้เลย นี่นะครับพี่น้อง เล่นรถดินก็ไม่ใช่ง่ายๆ นะพี่น้อง ต้องมีอุปสรรคนะ ท่านที่ซื้อดินต้องเข้าใจนะครับ ต้องเข้าใจ ต้องเข้าใจ ผงประมาทพอ เหมือนธรรมดาเลยจ้ะ แล้วก็จะเปียะ จะเปียะก็ โอ้ รถก็พัง หมดขาเลย อย่าเพิ่งเรียกเสี่ยเด้อพี่น้อง อย่าเพิ่งเรียกพวกผมเสี่ย <laughs> มันไม่ใช่ธรรมดาธรรมดาแล้วพี่น้อง ดีดฝั่งนี้จะขึ้นไหมเนาะ เราก็ไม่รู้นะครับ เราชมก่อนนะครับ ดินออกจากหลังกระบะก่อนนะครับพี่น้อง โกยดินออกจากหลังกระบะก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิ่งดินก็ไม่ค่อยเหลือเท่าไหร่นะ พี่น้องต้องเข้าใจที่ซื้อดินว่าแพง ไหนจะค่านายหน้า ค่ารถ ค่าจิปาถะเล็กๆ น้อยๆ พี่น้องเอ้ย อย่ามองข้าม กว่าจะเอาดินไปให้ท่านได้ก็ โอ้โห สาหัส พี่น้องชาวยูทูบทุกท่านก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ตรงไหนราคาเท่าไหร่ คอมเมนต์กันมาได้นะพี่น้อง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ นี่เราเกาะติดสนาม เกาะติดที่ขอบสนามเลยนะครับ นี่ หินก็ต่างหากอีกนะครับ นี่ เสี่ยงยางระเบิดพี่น้อง แต่ก็ยางระเบิด ยางระเบิดติด นี่ สภาพดูสภาพ เออ ไม่เอาบางปูนเอ้ย นี่ <laughs> ได้มารวยเริ่มดันๆ ไม่เอาบางปูน มือสภาพว่า <laughs> มันใครแล้วครับ ดับลีด โอ้ FC ทุกท่านก็ต้องดูด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าดินถูกดินแพง มันไม่ใช่นะครับผม ต้องเข้าใจด้วยนะครับ ทีมงานเราก็ทำเต็มที่นะครับ นี่นะครับ ดินมันอาจจะมีเลนข้างใต้นะครับ มันยังไม่แห้งดีเท่าไหร่ เราก็ไม่รู้ว่าจุดไหนมันอ่อนมันนุ่มนะ น้อง นาดินโคกนะเนี่ย ยึดล้อเลยครับ ยึดล้อเสียตำเลย เป็นขอบดำเลย ชะดำ เสียเมาเลย แมวบางปูนเลย สนใจรถขุดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเลย เสดยเมียนก็กดเนอะ ปุ่มก็ระระเมวก็กดโต อันนี้สัญญาเนาะ ข้างนึงก็กดเลยนี่ ไมโครก็ยุ่งเงกที่ได้ ได้ลือไว้ติเต นี่ เมียนธรรมดาเตแมวบางปูนเอ้ย งานดินนะ คุณคิดว่าง่าย มันไม่ง่ายนะ เราต้องใช้วิจารณญาณในการรับซื้อ
อะไรอยู่ข้างๆ มา
<laughs> นี่ย้อมดำแล้วนะครับ เขาย้อมดำ <laughs> นี่นะครับ แอคชั่นงามๆ ของร็อกกี้เมื่อกี้นะฮะ ให้ชม น้อง ฝาก YouTube ช่องผมด้วยนะครับ ฝากเพจด้วยนะ ติดตามได้นะ มีข่าวสารดีๆ ก็จะได้ไม่พลาดนะ กดไลค์ กดแชร์ ติดตามและ Subscribe เดี๋ยวจะพาไปกินลาบไก่ที่บ้าน
คือเขาถมทั้งหมดหรือยังไง
ไหนนะ ไม่รู้ เป็นไง เป็นไง ไม่รู้เลย ก็จะทำนา
ทำนา
จะห่อเลย
จะห่อ เออ เราเทอย่างเดียวเลย <laughs> ไงเท นี่ผมก็มาพอดีเจอช็อตเด็ดนะครับ ส่วน
เอาแนวโตมาเลย
รถตัวเองก็ นี่ไอ้อุ้ย นี่ว่าจะถมอ่ะ ก็มันเกลือ
เนี่ยจากหลังเนี่ย หาหลังโน่นไปถึง
ครับ ได้อีกเจ้าเลย แจ๋วเลย
ให้เมาเอา
เออ เมาว่ายากเถอะ ทำยังไงวะ <laughs> เมาก็คิดยังไง
เอาให้เมาเอา
สายเบรกที่เด้อ
สายเบรกที่เด้อ
ขัดสีน้อยจะไหวบ่
สงสัยต้องไปตาม
สงสัยอะไร
เด็กรุ่นเนี่ย เหมือนว่าเขา CKM ที่เขา
เออ ขัดทาบข้างล่างนะ
ก็ยังเก็บกระทะเนี่ย บ่เด้งบะตัวรัวซูนวิ่งยาก
เออ รัวซูนยากไง เดินจะนาพังนู่นไหมเนี่ย ปันรับโลเลย เทไปเหมือน 10 โลเลย 8 ตันครึ่งเนาะ ដាក់លឺแบบราง นี่เบอร์กระเจ้ามาแลดเนาะ จากชาติพี่ไว้
เห็นเขาระมวลเอานั้น ไอ้คิมด้วย ใช่ ไอ้คิม
น่าจะไอ้เปิดประตูแง้มๆ นั่นน่ะ
นั่นแหละ นั่นแหละ
เปิดแน่เลย ยกได้
ตีแน่ฮะ ไม่เข้าใจหมดหรอก
เออ
ដាក់ដល់តែពេលដល់ รถเอารถครับ ตลอด
เออ มันทิ้งเลย
ใส่มา
รุ่นมันเนียเองนี่เนี่ย เองถ่ายดูอยู่
ใช่
เออ ให้เราถอยหามัน
แต่มันเอาขาวๆ เตี้ยๆ
เออ แต่นั่นน่ะมัน
ใส่หา ความใจจับที่ไปตรงโน้น
อย่างหยาบ ก็นึกว่าอยู่กว่า
ไม่ใช่โต๊ะ เปิดทากีมัน กีไม่ว่าหินคลุกคลีคลุกคลีนี่น้อยเกินไปได้
น่าจะนี่นะ
ครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ